ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีในระบบ FM 101 MHz จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์อีกสักครู่มาพบกันค่ะ พูดคุยกันสบายๆกับเนื้อหาน่าติดตามและน่าสนใจพร้อมรับฟังตัวโน้ตดนตรีและฟังเพลงเพราะๆที่ณัฐนันท์จัดให้กับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ
การมีอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองเนี่ยเป็นความผิดเนี่ยหมายถึงการมีอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดย ขีดเส้นใต้คำว่าไม่ได้รับอนุญาตเท่านั้นค่ะ หากมีการดำเนินการขออนุญาตแล้วล่ะ และมีใช้โดยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยถูกขั้นตอนตามกฎหมายตรงเงื่อนไขทุกอย่าง การมีอาวุธปืน หรือเครื่องกระสุนปืนที่ตนได้รับ อนุญาตให้มีและใช้ได้ โดยถูกต้องจะไม่เป็นความผิดตามกฎหมายนะคะสำหรับใบอนุญาตนั้นเนี่ยมีหลายประเภทเลยเช่นใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนส่วนบุคคล ใบอนุญาตสำหรับการค้า หรือใบอนุญาตให้พาอาวุธติดตัวไปด้วยเป็นต้น ขั้นตอนในการขออนุญาตให้มีการใช้แล้วก็ให้ในเบื้องต้นเนี่ยหากบุคคลใดประสงค์จะมีอาวุธปืนต้องยื่นการขออนุญาตซื้ออาวุธปืนก่อนอันดับแรกเลยต่อนายทะเบียนถูกไหมคะการผลิตอาวุธปืนมาเนี่ยถ้าผลิตออกมาเองแล้วมันนำมาใช้เองมันผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มีใบอนุญาตที่ถูกกฎหมายเนี่ยแน่นอนว่า ขั้นตอนนั้นอะอาวุธปืนที่เราจะเอามาต้องยื่นซื้ออาวุธปืนที่ถูก ได้รับอนุญาตโดยนายทะเบียนท้องที่เท่านั้นนะคะถึงจะถือว่าเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายถ้าเราผลิตมาใช้เองโหต่อให้คุณภาพแบบยิ่งกว่า11 มม.อย่างเงี้ยคุณผู้ฟังมันทำใช้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะประดิษฐ์ขึ้นเพื่อมาใช้เองได้นะคะคราวนี้ ในเรื่องของการขอใบอนุญาต ในเวลาที่เราจะซื้อปืนเนี่ยนอกจากบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหลายๆอย่างเลยที่มาบอกไม่ว่าจะเป็น ลายลอกของปืนหรือว่าใบรับรองคุณสมบัติและ สุขภาพจิตนะเนาะแล้วก็ประมาณควบคุมความประพฤติเนี่ยต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ มีด้วยว่าถ้าท่านเนี่ยจะให้ท้องถิ่นไหนเจ้าพนักงานท้องถิ่นคนไหนที่ เขตไหนเป็นผู้อนุญาต ท่านต้องมีเขตบ้านที่อยู่ภายใต้การ ปกครองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่นั่นนะคะ พูดง่ายๆท่านต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านค่ะ และทะเบียนบ้านที่ท่านอยู่ในท้องที่สมมติว่าในอำเภอเมืองแล้วกัน อำเภอเมืองปัตตานี ท่านมีท้องที่ท่านอยู่ในท้องที่ปัตตานีเนี่ยทะเบียนบ้านของท่านที่ท่านอยู่เนี่ยท่านต้องอยู่มาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะคะ โดยยื่นตามแบบป.1 เมื่อนายทะเบียนพิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ขอมีคุณสมบัติไม่ต้องห้ามจะออกใบอนุญาตก็จะออกใบอนุญาตให้ตามแบบป.3 ค่ะ ซึ่งใบอนุญาตนี้มีอายุ 6 เดือนนับแต่วันที่ออก เมื่อซื้ออาวุธปืนแล้วผู้ซื้อจะต้องไปดำเนินการขอใบอนุญาต ที่จะมีและใช้อาวุธปืนเพื่อให้นายทะเบียนพิจารณาออกใบอนุญาตตามแบบป.4 ให้มีอย่าคุณผู้ฟังต้องตรงนี้นิดนึงใบอนุญาตป.3 มีอายุ 6 เดือนเพราะป.3 เป็นเพียงใบอนุญาตให้ซื้อได้นะคะซื้ออาวุธปืนเลยมีอายุ 6 เดือน แต่เมื่อท่านซื้อไปแล้วเนี่ย ใบอนุญาตของท่านไม่ได้หมดตามเป็นปีๆหรือเป็นเดือนเหมือนกับใบป.1 ป.3 อันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสับสนว่าเอ้ย เราไปซื้อใบป.3 แล้วทำไมให้เราให้6 เดือน 6 เดือนคือให้ท่านไปซื้อพอท่านซื้อมาแล้วท่านต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบแบบป.4 ป.12 ประมาณนั้น
เดี๋ยวเจอน้องปลาใหม่กับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ในวันพรุ่งนี้ค่ะเวลาเดิม 11:10 น.โดยประมาณถึง 12 น.ก่อนพักกินข้าวสำหรับวันนี้น้องปลาและรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ